เอาไปให้สถานทูตสถานทูตก็รับรับแล้วก็ไปส่งไว้สนามบินน่ะสนามบินไทยก็ไปลงไว้สนามบินย่างกุ้ง แล้วก็จอดอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาไม่ยอมส่งต่อ แล้วจะไปส่งเองก็ไม่ได้ เดี๋ยวพวกก็ยิงรูพุนไป พูดยาก บ้านเมืองคนทรราชปกครองแผ่นดิน มันไม่เห็นความทุกข์เดือดร้อนของประชาชนแต่เห็น อำนาจตัวเองเป็นใหญ่กลัวว่าใครข้างนอกเข้ามาแล้วจะมายุแยงให้เกิด การทำร้ายทำลาย หรือปล่อยให้คนตายไปเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่ กลัว เขาบอกว่าพอๆกับสึนามิเลย เออ ก็ก็อยากช่วยไม่ใช่ไม่อยากช่วยเพราะได้ยินครั้งแรกก็ยังนึกว่าเออข้าวสารเรามีเยอะเดี๋ยวเราก็แบ่งไป อาหารการกิน ใส่หีบห่อไป ก็หาพยายามติดต่อทหารเขาก็ไม่ได้ ติดต่อให้ทหารทูตพวกทูตทหารเขาไม่เขาบอกไม่ได้หลวงปู่โทรไปแล้ว เขาบอกไม่ได้ มันไม่ได้เขาจะทำไงก็ต้องปล่อยไป ก็กรรมเขาแล้วแต่เมื่อก่อนมันมาเผาเราไม่เยอะ ทีนี้มันก็เลยเวรกรรมตัวเองก็ลำบาก จบ
สาธุขอรับปุจฉาครับ
วิสัชนา
เจ้าของคำถามนะครับเป็นโรคเครียดนะครับทำอย่างไรเมื่อเราเกิดอาการ
เอ้ยมันไม่ต้องมาตอบปัญหาพวกนี้แล้วถึงเวลาแล้วมันเป็นนู่น เขารักษาให้แล้วโรคเครียดเขาก็มียาให้กินนี่
ครับ
ปัญหาสุขภาพนี่ไม่ต้องมาถามแล้วเขารักษาไปหมดแล้ว
ครับเปลี่ยนคำถามใหม่แล้วกันนะครับ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
เขาเป็นคำถามสุขภาพอีกแล้วครับเกี่ยวกับยากลุ่มชีวะครับ ห้ามคนที่เป็นเนื้องอกนะครับ ทานยากลุ่มชีวะหรือเปล่าครับ
โอ้ตอบไปแล้ว ตอบจนเบื่อตอบแล้ว
เดี๋ยวลองเปลี่ยนคำถามใหม่นะครับ
ไม่มีถามก็ปฏิบัติธรรม ลุกขึ้นยืน เห็นยาก เอาสักหน่อยนึงเดี๋ยวจะไปนอนแล้ว เสียตอนนี้ อ้าว ใครที่มาใหม่ยังไม่ได้ฝึกเมื่อเช้ายกมือ เฮ้ย อะไรวะ อ่ากี่คนสองคนสามคนเออไม่เป็นไร อ้าว ปรับสมดุลของร่างกายเลย พยายามปรับให้ดี ใครที่มันอึดอัดคับแคบ สับสน ขาแข้งมันไม่มีอิสระก็ปรับขยับให้ดี วันนี้วันอาทิตย์พรุ่งนี้วันจันทร์ ฝนเริ่มมาแล้วนี่ค่ำค่ายเดือนหกแล้ว อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วลองยืนด้วยปลายเท้าสิลูก ดูที่ว่าเรายืนได้นิ่งไหม ถ้าไม่นิ่งก็ปรับขยับเท้าฉีกเท้าออกจากกันเท้าห่างๆหน่อย อ้าวทีนี้มาฝึกเอาเอาคอร์สง่ายๆก่อน หายใจเข้ายกฝ่ามือขวาหงายขึ้นแล้วยกขึ้น มาที่หน้าอก เอ่อหายใจออกก็ลดลงหลับตา ลดลงที่ข้างลำตัว เข้ามือซ้าย เอ่อออกก็ลดลงข้างลำตัว เข้ามือขวา ช้าๆพร้อมลมหายใจตน ออกก็ลดลงข้างลำตัวเอาลองทำที่คนละสิบครั้ง หลับตา พอถึงหน้าอกลิ้นปี่ประมาณนั้นน่ะก็ลองสังเกตดูก่อนจะลดลงว่ามันมีอะไรอยู่ที่ฝ่ามือแล้วจึงจะลดลง สร้างข้อสังเกตเพิ่มขึ้น ตอนหายใจเข้ายกมือขึ้นก็ลองมองดูลมเข้าด้วยมองที่เพ่งที่ฝ่ามือด้วย เวลายกก็กางข้อศอกหน่อยอย่ายกแบบเหี่ยวเหี่ยวโรยลา เออ พร้อมกับลมหายใจตน อย่าช้าอย่าเร็วให้เหมาะสมกับลมหายใจที่มี สลับกันขวาและซ้าย เข้า ลักษณะลมหายใจต้องเข้ากว้างลึกเต็ม รู้ออกค่อยๆเบาๆยาวหมดรู้อย่ารีบร้อน อ้าวทีนี้เมื่อครบแล้วลองยกสองฝ่ามือขึ้นมาพร้อมๆกันหายใจเข้าแล้วคว่ำฝ่ามือลงเมื่อหายใจออกแล้วลดลง ตอนยกขึ้นก็หงายฝ่ามือพอหายใจออกก็คว่ำฝ่ามือแล้วลดลงแล้วทิ้งข้างลำตัว ดูซิว่ามีแรงต้านไหมสังเกตดูแรงต้านที่ฝ่ามือมีไหมเวลาเราลดลง ทำสักคนละสิบครั้ง เวลาหายใจออกก็พลิกฝ่ามือคว่ำลงแล้วก็ค่อยลดลงดันฝ่ามือลงข้างล่างช้าๆพร้อมลมหายใจออก แล้วดูว่ามันมีแรงต้านไหม ใส่ครบสิบครั้งแล้วก็ยืนอยู่กับที่ ทีนี้หายใจเข้ายกสองมือขึ้นเหนือลิ้นปี่ หายใจออกก็ลดสองมือลงคว่ำฝ่ามือแล้วขมแมวท้องดึงไส้ขึ้น แล้วยืนด้วยปลายเท้าด้วย เวลาหายใจออกขมแมวท้องดึงไส้ขึ้นยืนด้วยปลายเท้าลดสองฝ่ามือลงลองดู เฉพาะหายใจออกเท่านั้นนะหายใจเข้าไม่ต้องยืน เมื่อกดฝ่ามือลงก็กำลังน้ำหนักมันจะถ่ายแล้วตัวจะสูงขึ้นนะประมาณนั้นน่ะ ถ้าแมวท้องยืนด้วยปลายเท้า ดึงไส้ขึ้น ลมหายใจออกนะหายใจเข้าไม่ต้อง ใครที่ยืนด้วยปลายเท้าแล้วเซปรับซะ ให้ดิ่งให้ได้ กะให้ยืนให้คล่อง หายใจออกยืนด้วยปลายเท้าขมแมวท้องคว่ำฝ่ามือลงกดฝ่ามือลดฝ่ามือลงข้างล่างเออคว่ำฝ่ามือแล้วก็ลดข้างลำตัว ขมแมวท้องดึงไส้ขึ้น หายใจเข้าก็ลดฝ่าเท้าลงยืนตรง ยกสองฝ่ามือขึ้น เท่าลิ้นปี่หรือเหนือลิ้นปี่ ทำให้ต่อเนื่องเลยอย่าอย่าสับสน พักมันมีคนมั่ว ยืนด้วยปลายเท้าหายใจเข้าหรือหายใจออก เออ หายใจออกเขมวท้องยืนด้วยปลายเท้า ดึงไส้ขึ้นลดฝ่ามือลง หายใจเข้าต้องเขมวท้องไหม ต้องยกกว่าส้นเท้าไหม เออ เอาใหม่นับใหม่พร้อม เริ่ม ช้าๆไม่ต้องรีบร้อน ที่ให้ทำอย่างนี้นะมีเหตุผลเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมถึงให้ทำ แต่ตอนนี้ทำไปก่อน เวลายกสองมือขึ้นน่ะอย่าให้มือมันซ้อนกัน ให้ปลายนิ้วห่างจากกันสองข้าง นั่นคือต้องกางปีกขึ้นไอร้อนจะได้ไหลเวียนความร้อนในร่างกายจะได้หมุนเวียนและระบายได้คล่อง ไปยืนหุบปีกกลายเป็น เออยกสองปีกกลางปีกหน่อยเออยกสอง ข้อศอกกลางขึ้นหน่อยอย่างเงี้ย เราจะรู้เองว่าไอร้อนมันจะออกจากรักแร้มีไหม อย่าสับสนนะ หายใจออกเขม่าท้องยืนด้วยปลายเท้า ลดสองมือลง หายใจเข้ายกสองมือขึ้นหงายฝ่ามือไม่ต้องเขม่าท้อง ปลายฝ่าเท้าเนี่ย มันมีจุดอยู่สิบจุด ที่กระตุ้นเลือดลมให้หมุนเวียนและถ่ายความร้อนได้ดี ที่ให้กางฝ่าเท้าให้กางแขนก็เพื่อให้ความร้อนมันระบายจนหมด มันจะได้ไม่มีมลทินตกค้างอย่างนี้เขาเรียกว่าปราณกำจัด กำจัดของเสียภายในกาย อย่างเนี้ยลักษณะเนี้ยเหมือนเมื่อเช้าที่บอกว่าปราณสั่งสมหรือสร้างเสริมกับปราณกำจัด ฝึกที่จะกำจัดไอร้อนและของเสียที่ค้างค้างสะสมอยู่ในกาย ในข้อกระดูก ทำให้ต่อเนื่องจนกระทั่งเป็นสายเดียวกันน่ะยิ่งวิเศษ แต่อย่ารีบร้อน ทุกขั้นตอนต้องชัดเจน ถ้าไปรีบร้อนก็จะไม่ได้ประโยชน์ก็สักแต่ว่าทำเสียเวลาเปล่า ของใครของมันอยู่แล้ว ใครทำใครได้ เวลาเขม่วท้องดึงไส้ขึ้นต้องรู้สึกได้เลยว่า ชิ้นส่วนภายในทุกชิ้นมันดึงเราโดนมันดึงโดนเราดึงขึ้นมา ไส้ปอดม้ามพุง โดนเราดึงขึ้นมาจริงๆเรารู้ได้ว่ามันกระเพื่อมมันกระเทือน แม้ผู้ชายก็ต้องถือว่าแม้ลูกอัณฑะก็ต้องขยับขึ้นมาต้องโดนดึงขึ้นมา จึงจะถือว่าใช้ได้ อย่างนั้นเขาเรียกว่าดึงไส้ขึ้นครบสมบูรณ์ จะได้แก้อาการ โรคต่อมลูกหมากโตไส้เลื่อน ลำไส้อักเสบ ท้องอืดท้องเฟ้อขับถ่ายไม่สะดวก เอา สูดลมหายใจเข้าลึกๆกว้างลึกเต็มรู้แล้วผ่อนคลาย ทิ้งแขนสองข้างข้างลำตัวหายใจออก ทีนี้เราจะต่อจากเมื่อเมื่อเช้านะ สูดลมหายใจเข้า จมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอด้านหลังหัวไหล่สองข้าง ท่อนแขนสองข้างข้อศอกสองข้าง ท่อนแขนด้านล่างข้อมือ ฝ่ามือปลายนิ้วมือหายใจออก หายใจเข้าจมูกลำคอ หน้าอกลิ้นปี่ช่องท้องเหนือสะดือใต้สะดือหัวเหน่าทะลุลงไปที่ก้นกบขึ้นมาที่กระดูกสันหลัง ขึ้นมาที่สะบักสองข้างบ่าสองข้าง มารวมที่ต้นคอ ไปที่กระโหลกศีรษะด้านหลังกลางกระหม่อมหน้าผากออกจมูก หายใจเข้าขึ้นจมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอ แยกไปบ่าซ้ายขวาหัวไหล่ซ้ายขวา ท่อนแขนด้านบนข้อศอกท่อนแขนด้านล่างข้อมือ ฝ่ามือปลายนิ้วมือหายใจออก หายใจเข้าจมูกลำคอ หน้าอกลิ้นปี ช่องท้องใต้สะดือหัวเหน่าแยกไปท่อนขาหน้าขาซ้ายขวาหัวเข่าซ้ายขวาหน้าแข้งซ้ายขวา ข้อเท้าหลังเท้าปลายนิ้วเท้าหายใจออก หายใจเข้าจมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอด้านหลัง กระดูกสันหลังก้นกบแยกไปที่ตะโพกซ้ายขวา ลงไปที่ใต้ที่ขาพับใต้ขาพับน่อง ส้นเท้าใต้ฝ่าเท้าปลายนิ้วเท้าหายใจออก สูดลมหายใจเข้าจมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอ หัวไหล่สองข้าง ท่อนแขนซ้ายขวาข้อศอกซ้ายขวาท่อนแขนด้านล่างข้อมือ กลางฝ่ามือหายใจออก หายใจเข้ากลางฝ่ามือขวา ยกขึ้นมา ยกฝ่ามือขวาหงายขึ้น หงายฝ่ามือขวาขึ้น หายใจออกลดฝ่ามือขวาลง เอาใหม่ หายใจเข้ากลางฝ่ามือขวา ยกฝ่ามือขวาขึ้นประมาณเหนือสะดือ หรือว่าประมาณลิ้นปี หายใจออกลดมือขวาลง สูดลมหายใจเข้าจมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังหัวไหล่ด้านขวา ต้นคอและหัวไหล่ด้านขวาท่อนแขนด้านบนด้านขวาข้อศอกท่อนแขนด้านล่างด้านขวา ข้อมือขวากลางฝ่ามือขวาหายใจออก มือยังไม่ต้องยก สูดลมหายใจเข้าจมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลัง หัวไหล่ด้านขวาท่อนแขนด้านบนด้านขวาข้อศอกขวาท่อนแขนด้านล่างข้อมือขวาฝ่ามือขวาหายใจออก หายใจเข้ายกฝ่ามือขวาเสมอลิ้นปี่ หงายขึ้นกางข้อศอกออก แล้วทิ้งค้างไว้อย่างนั้น หายใจออกผ่อนคลายยังยกฝ่ามืออยู่ สูดลมหายใจเข้าจมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอด้านหลังหัวไหล่ขวาท่อนแขนด้านบนด้านขวาข้อศอกขวาท่อนแขนด้านล่างข้อมือขวา กลางฝ่ามือขวาหายใจออก หายใจเข้ากลางฝ่ามือขวาข้อมือขวาท่อนแขนด้านล่างด้านขวาข้อศอกขวาท่อนแขนด้านบนหัวไหล่ขวาต้นคอด้านขวากระโหลกศีรษะกลางกระหม่อมหน้าผากออกจมูก หายใจเข้าจมูก หน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอด้านหลัง บ่าด้านขวาหัวไหล่ด้านขวา ท่อนแขนด้านบนด้านขวาข้อศอกขวาท่อนแขนด้านล่างข้อมือขวากลางฝ่ามือขวาหายใจออก ออกหมดแล้วเราสังเกตว่ามีไอร้อนพุ่งจากกลางฝ่ามือไหม เรียกว่าสุริยะเทวะ หายใจเข้าฝ่ามือขวา สูดลมเข้าไปทางกลางฝ่ามือขวาข้อมือขวาข้อศอกขวา ท่อนแขนด้านบนด้านขวาหัวไหล่ขวา ต้นคอด้านขวา กระโหลกศีรษะด้านหลังกลางกระหม่อมหน้าผากออกจมูก หายใจเข้าจมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอด้านหลัง บ่าด้านขวาหัวไหล่ขวาท่อนแขนด้านบนด้านขวาข้อศอกขวาท่อนแขนด้านล่าง ให้รู้ชัดตามจุดต่างๆเหล่านี้ข้อมือขวากลางฝ่ามือขวาหายใจออก ทิ้งฝ่ามือขวาลง หายใจเข้ายกมือซ้ายขึ้นเสมอราวนมหรือประมาณลิ้นปี่หงายฝ่ามือ หายใจออกผ่อนคลายยังยกฝ่ามืออยู่ มือขวาทิ้งลงแล้ว สูดลมหายใจเข้าจมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอด้านหลังหัวไหล่ด้านซ้าย ท่อนแขนด้านบนด้านซ้ายข้อศอกซ้ายท่อนแขนด้านล่างซ้ายข้อมือซ้ายกลางฝ่ามือซ้ายหายใจออก สังเกตดูซิว่ากลางฝ่ามือซ้ายมีไออุ่นออกไหม สูดลมหายใจเข้าที่กลางฝ่ามือซ้าย ข้อมือซ้ายท่อนแขนด้านล่างทางซ้าย ข้อศอกซ้ายท่อนแขนด้านบนทางซ้ายหัวไหล่ซ้ายต้นคอทางซ้ายกระโหลกศีรษะด้านหลังทางซ้ายกลางกระหม่อมหน้าผากออกจมูก หายใจเข้าจมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอด้านหลังบ่าและหัวไหล่ซ้ายท่อนแขนด้านบนซ้ายข้อศอกซ้ายท่อนแขนด้านล่างทางซ้ายข้อมือซ้ายกลางฝ่ามือซ้ายหายใจออก ดูไออุ่นดิ สูดลมหายใจเข้ายกแขนขวาเสมอแขนซ้าย หงายฝ่ามือ หายใจออกผ่อนคลายยังยกฝ่ามืออยู่ สังเกตอยู่กลางฝ่ามือสองข้าง หายใจเข้า จมูกหน้าผากกลางกระหม่อมกระโหลกศีรษะด้านหลังต้นคอด้านหลัง แยกมาที่บ่าซ้ายขวา หัวไหล่หัวไหล่